อ๋อครับผมกลับมาแล้วครับกับปล่อยควายเล่นของเล่นนะครับต้องกราบสวัสดีก่อนอีกรอบนึงกราบสวัสดีกันแล้วกันครับก็หลังจากเทป
สวัสดีครับ
OS ที่เราลงออกไปแล้วครับวันนี้เราก็จะมาทดลองความรู้กันอีกรอบนึงหลังจากที่เราไปแข่งกันมานะ
ผลเป็นไงไม่รู้ครับเพราะถ่ายล่วงหน้า
ไม่รู้ จูเจอร์ เจอเจอ
เอางี้ต้นค่ารถมากี่บาท
จริงๆอันนี้ก็คือเราถ่ายล่วงหน้า
ถ่ายล่วงหน้านะแต่เตรียมช่วยจำเป็นแบบว่าเอ้ย
ถ่าย เอ้ยเรา
รับกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว อ้าววันนี้เราทำอะไรมาว่ามา
ก็หลังจากที่เราไป OS กันมาก็คือถ่ายชิ้นส่วนของคุณเซนไตใช่ไหม
ใช่ครับ
เทปนี้ฮะเราจะมาถ่ายทั้งตัวเว้ยแต่จะมาเป็นเงาดำๆ
ว้าว โอ้ถมดำถมดำ
ผมดำเหมือนตอนใบปีของเล่น
ใช่
โอเคครับ
ยากมีอยู่สองอันยากมาก
นี่ขนาดคนที่แบบ เก็บเซนไตมาบอกยากเลยแล้วเราจะรอดกันไหม
เดี๋ยวมึงเห็นแล้วมึงจะรู้ว่ายาก
ถามก่อนดูเซนไตเก่งเยอะขนาดไหน
45กระบวนการดูแม่งทุกกระบวนการแต่จำหุ่นแม่งไม่ได้สักกระบวนการ
ดู
มึง
จบสองเรื่อง
โอเค
ข้อแรกนะครับเริ่มครับ
อุ้ยเหี้ย
เกาอิคารอส
ถูก
1 0
เอ้ยเอ้ยไม่ทัน
ข้อ 2ครับผม
นะหนึ่งสอง
เฮ้ยไอ
ซาบุนน่ะไอ
บอกชื่อถูก
สมุนตัวเหี้ยอะไรวะ
บอกชื่อถูกบอกชื่อถูก
King Express ไอ King Express King Express
อ๋อไอฉลามขาวอะนะ
เออ King Express
คีย์เทปปกติไหมถูก
เออ
อันนี้ก็เยี่ยมนะ
ข้อที่สามนะ หนึ่งสอง
เฮ้ยไอ้
เกตไฟ
ไม่ใช่
เกตไฟ
เฮ้ยใช่เหรอ
ถูก
เฮ้ย yes
ดูง่ายมันมีหู
ไม่ผมดูโลก
มึงเสือกทำเอาอะไรไอ้สัตว์
ตัวที่สี่เอาละนะหนึ่งสอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยจำชื่อไม่ได้แต่กูกดไว้ก่อนแต่กูรู้มันมาจากเรื่องไหน
เรื่อง
ไอ้โกบัตเตอร์ของไอ้ตรงเงินตัวทองอ่ะ
ชื่อ
มันชื่ออะไรไว้ด้วง
โอ้ยเฮียเอ้ยแป๊บนึงจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้วะ
จำฉันได้ไหม คนเดิมที่เคยลึกซึ้ง
ไอ้ตัวสีทองกับตัวสีเงินรวมร่างกันอ่ะนั่นมันชื่ออะไรวะ
ไอ้มันมีคำว่าโออ่ะ
ใช่วะ
เออมันมีคำว่าโออยู่มันเป็นโกบัตเตอร์อะรู้
เออกูรู้เป็นโกบัตเตอร์
ว่าเป็นโกบัตเตอร์ไอ้ชื่ออะไร
ไม่น่ารีบกดเลยกู
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เออ
ไอตัวหลักมันชื่ออะไรไอสามตัว โกบัตเตอร์เกตป่าวะ
โคบัตเตอร์โอป่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิโอ้ยเหี้ยอะไรวะเหี้ยชื่อมัน
ยากอ่ะ เพราะมันจะมีตัวสีทองเดี่ยวๆด้วยอ่ะ
กูตอบบีบัสเตอร์
บีบัตเตอร์มันไม่ใช่
มันชื่อนี่บีมันชื่อไอตัวนี่ไม่ใช่เหรอ
บัสเตอร์มันชื่อคนขับ
อ่ะนึกไปนึกไป
นึกไม่ออกมัน
ข้อนี้นานจนกว่ากูจะหาเจอ
เอากูตอบมั่วบีไดโอ
ไม่ บีไดโอเอ้ยชื่อมาจากไหนบีไดโอเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันชื่อบีดอะไรวะ
ไม่น่าใช่เขาว่าเลนโออะ
มันมีกี่คำนะ
ห้า
เมื่อกี้ไงพูดคำว่าไอ้เนี่ย
ไอไดโอ
ไม่ใช่อ่ะคำแรกเลยง่ายนะมีคำว่าบัสเตอร์
บัสเตอร์เฮลิคัสใช่ไหม
คล้ายๆ
บัตเตอร์คิริส
ถูก
โอ้โหไอสัตว์บัสเตอร์เฮลิคัส
เออมึงนึกถึงคาบุโตะใช่ไหมมึงนึกออก
ยากจริงว่ะยากโคตรยากไอตัวทองไอเดียว
ยากยาก
ชื่อไม่ได้จำโกเตอร์บี
มันชื่ออะไรอะ อ๋อ โอ้
อุ้ยหมู
เก่าอะรู้แค่ว่าเก่าอะ
หมู
กูนึกอยู่อีกตัวนึงอะไททันบอย <laughs>
มันมีตัวนี้ด้วยเหรอวะ
ไม่มันเป็นตัวเด็กอะลบภาพดูเลยเห็นป่ะ
อ๋อยากไว้เหี้ย
มียากกว่านี้
หมาเหรอ
เอาเรื่องไม่ยากไม่ยากมากไม่ยากมาก
เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้รู้แล้วประเด็นคือกูจำไอ้ตัวแขนมันไม่ได้อะ
มี6 คน
ใช่ใน movie ใช่ไหม
ใช่ใช่หนูวิ่ง
เฮียใน movie จำได้แต่คือ
เฮ้ยซีรีส์ก็ออก
ซีรีส์ก็ออกเทนไลเซนปูจิน
แน่ใจ
ไม่ใช่เหรอวะ
ก็กูถึงบอกไงแขนมันอะแขนมันอะ
อ้าวกูเห็นไล่ไปอยู่ ตีนเป็นด้วงขาเป็นสิงโตหัวเป็นนกครอบด้วยฟูไลมารุมือเป็นฟูไลแขนอีกข้างหนึ่งไม่เหมือนข้างนี้
กูอะนึกภาพออกเพราะกูเคยเห็นกูจำได้แต่กูจำชื่อมันไม่ได้
ไอ้เชี่ยไอ้แขนมันเป็นไอ้นั่นน่ะ
เอ
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์อะ
อ
ลองเอานึกชื่อ2 อันแล้วผสมกันแล้วมันก็ได้
โอ้ อ๋อฟูไลเซนปูจิน
ปัน
ไม่ฟูไลไม่ใช่ฟูไล มันเป็นเซนปูจินอะ
ใช่มันใช่แต่แขนมันคืออะไรวะ
มัน แขนมันเป็นเฮลิคอปเตอร์
กูรู้มันชื่ออะไรวะ
แขนมันไม่ใช่โกไลจินอะ
โกไลจินไปนี่ตอนแรกกูไปตอบโกไลจินแหละแต่ว่าตั้งกูเห็นนี่นั่นอะ
โกไลเซนปูจินเหรอ
แขนมันอะไรเหี้ย
มึงลองตอบบ้างดิกูคิดไม่ออกแล้ว
ถ้ากูจำได้กูจะปล่อยมึงตอบไปตอน
ข้อนี้กูยอมจริงๆนะมันมีคอปเตอร์แหละคือประเด็นคือมันเป็นร่างที่เอาคอปเตอร์มาใส่แขนใช่ไหม
อือฮึ
โคตรเหี้ย
กูตอบมั่วๆแล้วกัน
ว่า
คาเซโกไลเซบูจิน
ไอ้เหี้ยแผนมึงเอารูปเหี้ยอะไรเนี่ย
ถ้ารู้ชื่อหุ่นของไอตัว ตัวที่หกอ่ะ
ไอ้
ของชูเคนเจอร์มันชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ กูบอกแล้วถ้ามึงนึกชื่อออกทั้งหมดอ่ะมึงจะถูกเป๊ะเลยตรงตัวเลย
โอ้ยแม่งไอ้คอปเตอร์เนี่ยกูคืนนึกชื่อไม่ออกอ่ะ
มันชื่ออะไรวะ
สวรรค์นั่นชื่ออะไร
ก็เทนไล
เทนเงินโกไลเซมบูจิน
อะไรนะ
ขออีกที
เทนเงินโกไลเซมบูจิน เทนโจ
ผิด
โกไลเซมบูจิน
ผิด ผิดนับใหม่ไหนๆก็ไหนๆนะ
อ่า
หุ่นมีทั้งหมด3 ตัว
รู้
ตัวแรกชื่อเซนฟูจินตัว2ชื่ออะไรโกไลจินตัวที่3ชื่อเทนคูจิน
เทนคูเซนเทนคูโกไลเซนปูจิน
โอ้ยสัตว์
โอ้ยกูขอดูรูปหน่อยเถอะ กู
เออ
เทนคูโกไลเซนปูจินโอ้โห เอ้ย
ไปนะ
อันนี้ตอบเลยมือ
โอ้โหเฮีย
กินกระแมนะกินกระแมนะ
ใช่กูรู้มันชื่ออะไรวะของอัศวินดำชื่ออะไรวะ
แบ็คไบซัน ไม่ใช่แบ็คไบซันอะไรวะ
แบ็คบู
เกือบละมีคำหนึ่งคำว่าบูก็ตอบเรดบูนะมึง
ใช่บูอ่ะบูกระทิงอ่ะ
บูแบล็ก บูแบล็กบลูแบล็ก
บูแบล็กนะ
ไม่ใช่
ทุกทีกูเรียกคุณอัศวินดำอย่างเดียวกูไม่เคยเรียกชื่ออื่นไง ปวดหัวอะไรกู
มึงเอาเฮียอะไรมาทายในแผน
คนเซนไปไง
ก็รู้ว่าหุ่นเซนตายใช่แผนบูเทารัส น้ำมึงไอ้เหี้ยน้ำมึงก็มี
พูดไม่ง่ายนะ
อะไรนะ
อันนี้มันจะเลี้ยวอ่ะ
เลวระยำมากเลย
คิชิริวเนปจูนป่ะเอ้ยไม่ใช่ดิตัวใหม่อ่ะไอ้โกไคจูไม่ใช่เซนไคจูรันกอน
เกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เหมือนไม่ล้อเนาะ
มันเหมือนมีล้อ
ฮะไอ้เหี้ยแต่ว่าเป็นไอ้ตัว น้ำเงินไก่นี่แน่เลย
โอ้ยเฮียแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยชื่อมันตัวน้ำเงินกับตัวมังกรน่ะ
ไม่ใช่ไม่มีปีกมีปีกเหรอแผนมึงหันทำเหี้ยอะไรนี่ไม่ปีกเหรอ
คล้ายๆอ่ะ
ไม่มีปีก
ไม่มีปีก
มันเป็นล้อ
ขอตอบเลยนะ
ตอบไปเลยตอบไปเลย
เลยตอบเลย
จูรันวีรูน
ไอ้ ไม่ใช่เซนจูน
ไอเหลืองกับฝั่งนี้
ไอ้เหลือง
น้ำเงินกับฝั่งนี้
รู้
น้ำเงินชื่ออะไรอ่ะ
วีรูนชื่อวีรูนไม่เหรอ
นั่นน่ะ
แล้วเหลืองชื่ออะไรอ่ะ
กาออบิลูน
ไอสัตว์เอ้ย
ใช่ป่ะ
ชื่อมันยังไม่เต็มอ่ะพี่
ไอ้แล้วมึงเอารูปมาทำเหี้ย
ชื่อไม่เต็ม
เซนไคกาออนวีรูน
ผิดอ่ะ
อ่ะชื่อเฮียอะไรอีกเนี่ย
ขาดอีกคำหนึ่งอ่ะ
ไข่คำเดียว
เซนไคโอจูรันเอ้ยกาออนวีรูน
เหี้ย
ไม่
ไอ้เหี้ยมัน
สับกันนิดนึง
เซนไคโอจูวีรันกาอะไรนะไอกะวีลุนกาออนวีลุนกาออนเซนไคโอวีลุนกาออน
โต
ไอเด็กเหี้ย
ไม่มันสับกันไงมันอีกฝั่งหนึ่งไง
มึงไม่ให้กาวอ่อนแล้วมันบีลูนอันเนี้ยเฮีย
แผน
อันนี้เชี่ยมาก
หนึ่งสอง
ชั่ว
โคตรชั่วเลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์โอ้โห
ไอ้นี่ไอ้
อ่ะมึงตอบไปเลยไอ้เหี้ย
ตอบ
เคียวริวจินไอ้แป๊บนึงนะใช่ป่ะแป๊บนึงเคียวริวจินเคียวริวจิน
ร่างไหน
อ่ะร่างแรกเลยอ่ะน้ำเงินชมพูอ่ะร่างแรก
เออถูกแล้ว
ถูกครับ
เคียวริวจินเคียวริวจินเฮียเมื่อกี้กูดูแม่งเหมือนค้อนไง
รูปสุดท้ายนะ
อุ้ยทำว่ะ
เชี่ยอะไรวะไอ้นนท์
มึงจะบังกูทำเหี้ยอะไรล่ะออกไป
เอาคำใบ้บ้าง
มันอยู่มุมไหนวะอะไรวะเนี่ย
มาจากไฟแมนไม่ใช่เหรอวะ
ไปแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟแมนเจ็ตแมนเจ็ตการูด้า
เก๊กรูด้ามาใช่ตรงนี้เหรอ
เจ็ตการูด้าตอนมันพับหัวไง
เฮ้ยมึงทายถูกเนี่ยมันเป็นนกใช่
ใช่ไหม มันเป็นนกอ่ะ เอ้ยไม่ใช่เจ๊กรุดา
เอ้ยพูดอะไรไปวะเป็นนกเป็นนกกรรมการญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เป็นนกเป็นนก เออ
เอามันก่อน
ชิเคนโอ
ชีกันโดเป็นนกไหนวะ
โอ้โหนกตรงไหนวะ
โอริกามิเอากระดาษไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วมึง ตัวเนี้ย
ญี่ปุ่นเป็นนก
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เป็นนกด้วยใช่ไหม
เป็นนกญี่ปุ่น
ใช่เป็นนกเป็นนก
โอเรนเจอร์
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นตรงไหนวะมึงทั้งโลกเลย
อ้าวสีแดงเป็นนกไงหัว
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มันจะมีญี่ปุ่นไหนอีกวะ
มี
เป็นนก
ที่มึงเปิดดูทุกคืนเนี่ย
ไม่ใช่นะหนังโป๊ไม่เกี่ยว
ที่มีเสียงร้องอย่างโหยหวนเนี่ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อพ่อ
นกเหรอ
นกเป็นนก
คาคูเรนเจอร์เหรอ
เป็นนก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 ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ไอ้นี่
ไอตัวแรกอะ
คาคุเระไดโชกุนไม่ใช่คาคุเระ
ผิดอ่ะ
เหี้ยมันชื่ออะไรวะ
อ๋อ
เห็นไหมนั่งคุยกันอยู่ไม่เย็น
รู้แล้วมุตกิไดโชกุน
เออไม่ได้ใช่ป่ะ
เออถูก
ชื่อมันจำยากไอ้เหี้ย
ไอ้สายเดอร์กูตอบคาคุเระได้ไงวะไหนดูรูปดิ
อ่ะเปิดให้ดูดิ ก็บอกว่าหัวเป็นนก
เออยอมรับหัวเป็นนกอันนี้หมดแล้วใช่
ญี่ปุ่น
เอาแล้ว
ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเรนเจอร์มันไม่เป็นนกไหน
เอ้ยก็เป็นหางนก
มันแล้วมันญี่ปุ่นตรงไหน
มันไม่ญี่ปุ่นไง
เรายังไม่ปิดคลิปนะถามก่อนโอเรนเจอร์มันญี่ปุ่นตรงไหน
ก็เห็นบอกหัวเป็นนกอ่ะกันนั่นแหละนกล่ะนกสีแดงอ่ะ
ไม่ตอนแรกกูคิดว่าเจ็ตแมนไงว่ามันเหมือนว่ามัน
เดี๋ยวหัวเป็นนกแล้วนกญี่ปุ่นมะ
นกมันอียิปต์ไอตัวนั้นอะอียิปต์
ใช่เหรอ ตอนแรกพอบอกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนึกถึงไอ้พวกแก๊งซามูไรก่อนเลย
ชิคเคนเจอร์
ไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนชิงเจอร์หัวเป็นนกตรงไหน
ก็นึกถึงไอ้ตัวนั้นไงร่างรวมอ่ะไอ้ร่าง
ไอที่ไอหงอนแมลงมันเป็นหัวนกมัน
ก็บอกว่า
เออ
ไม่ใช่
หัวเป็นนก
หัวเป็นนก
กูก็บอกตลอดว่าหัวเป็นนก ชิงเจอร์หัวเป็นนกตรงไหน
อ่ะสรุปนะครับกี่ข้อครับ
ไม่นับอ่ะเดี๋ยวค่อยสรุปแล้วกัน
เดี๋ยวเราก็สรุปแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นสกอร์กันตรงนี้นะครับว่าใครเท่าไหร่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นสกอร์เดี๋ยวต้องตัดต่อเดี๋ยวดูและเดี๋ยวบทลงโทษไว้คลิปหน้า
โอเคได้ครับก็จบไปแล้วครับกับการทายหุ่นยนต์เซนไตที่ โคตรมั่ว
เออ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์2ทีครับผม
นะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด่าคนคิด ด้วยนะครับถ้าต้องการอยากได้คลิปแบบไหนอะไรยังไงก็
พิมพ์คอมเมนต์เสนอมาได้
เสนอมาเถอะ
เพราะเราต้องการคอนเทนต์คิดไม่ออกแล้ว
คิดไม่ออกแล้วจริงๆเอาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ